สวัสดีค่ะพี่น้องพบช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวเตรียมเก็บของขึ้นรถนะคะ เดินทางต่อไปที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าก่อนสิไปนั้น เรามา ไปเบิ่งอันนี้ค่ะพี่น้องนะเฮ็ดหยังก็ว่า มีพ่อผู้หาอยู่หากินอีกแล้วบัดนี้
หาอยู่หากิน
แน่ว่ามันตื่นดีแหม
ตามประสาไก่เอ่ย
อุ๊ย อุ๊ยพี่น้องเบิ่งแน่ล่ะ
ข้าวเดียวแหมมีเกี่ยมก้นข้าวเดียวข้าวเดียวแหม
ปูอุ๊ยพ่อดอง
ข่อยเลยว่ามื้อวานนี้มันมาส่วนข่อยว่ามาอื้อเช้ามื้อ
พ่อดองเลยล่ะนี่
ตัวพอดีดองเลย
เช้าเตยแล้วเดี๋ยวจังสิมากวนพะนะ
อุ๊ยหมู่บ้านมันได้โตใหญ่เด้
ข้าวเดียวแม่เนาะปัจจุบันข่อยเลิกเทิงเลิกเทิงหาหูยาก มึงเนี่ย
อย่า
ห้อยกล
อย่าว่ามีแต่ห้อยอันนั้น
กับตะบักหุ่งเนาะ
ตัวคนเด้อนี่
เนี่ย อยู่จุ่มเนี่ยจุ่มเดียวหมู่บ้าน
อุ๊ยเบิ่งพี่น้อง กำลังพ่ออัน ดวงพอดีเลยนี่ส่ำนี้เนาะ
เนี่ย
มันบ่แข็งแหม นั่นๆฮอดแล้ว อย่า
ข้าวเดียวแม่เนาะ
ดินก็ก้นง่ายให้เนาะมันเป็นขี้ดินทรายแหม
แม่น อยู่บ้านได้ดินเหนียวบ่นี่
ยังวะนั่นแหม
ว้ามึงข้าวเดียวแม่
อย่า
มึงแผนกหาหูกับบ่หาได้บ่ฮู้หดหูอีปู่
ที่เต้าหู้แล้วมันนี่ไง
<laughs> ออกเด้อหมักเสียมเขือกหัวมึงบ่ได้ผัวนำเขาเด้
นึกว่าจะได้ปัวแล้วบ่ฮู้หดหูอีปู่
<laughs>
ที่ดินเดี๋ยวนี้พูดง่ายแล้วเนาะ
มันเข้าง่ายมันก็เริ่มมันแล้วบัดนี้
ผู้ตาดีผู้หาติล่ะ
เอาไปออมหวีเบิ่งแหมขุด3 บาท
ได้จ้าง3 บาทพุ่นติเดี๋ยวนี้
โอ๊ย
โอ้ย ทนายเนาะ
ว่าเซาเซาเซาโซก แต่ถึงคู่ละ3 บาทวันนี้ไปซื้อเอาดีกว่า
เออ
คู่ละ 3 บาท
ขุดจอกจอก3เที่ย โอ๊ย
คู่ละ3 บาท
เออขุด3 บาท ขุด3 บาทก็พอแล้ว เอออีหลีมันสิเป็นหลุมเป็นบ่ กำลังเงิดไหล
อย่ามาเรียกทำไม
เนาะ เอามันละมีแต่เป็นจุ่มบัดที่นี่บัดนั้นมื้อนี้มันคือบ่มีค่ะ
แม่บ่เห็นหรอก
เออเนาะ
แม่บ่เห็นอีหลี
ไปเป็นหมู่คณะ
เออเนาะ
ตาบ่ดี
มันก็สิไปเป็นฝูงเป็นหยังนี่เด้ฮู้นี่แม่นบ่
แม่นอยู่บ่
แม่นอยู่บ่
ไปแห่งใหม่แห่งแม่น
บ่นี่แหม ฮู้น้อยๆนี่แหมลองขุดเบิ่ง
แม่นบ่ล่ะ
จาก
จักไส
บ่แม่น
<laughs> มันเป็นงูอิหยังกัน
ใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเนี่ย
ผู้แย่
ติ งูสิตัวว่า
อยากกี้ใส่กินกับมันกินมันเนี่ยที่จำป่าใส่อู้แซ่บ
ไปขวด
จำมา วี
ขุดไปขุดไปพุ่งหลังออก
เนาะ
ไปเปิดแก๊สไม่หนุ่ยมาแล้ว
มาเลย
อ้อมติ
นี่สวยหนึ่ง
เฮ็ดอะ
รูใหญ่บ่จ้า
ใหญ่อยู่
โอ้ตาดีจังเลย
เออนั่นโอ้
โอ้
อีหน่อยชนะเลิศสู
ขุดไปขุดไปไม่ได้อุดหูเหม็นแย่เนาะ
ปานโอ้เพิ่นน่ะฮู้ใหญ่แหมสู
หงายหลังเพื่อน
<laughs>
พุ่งออกมา
ทางซ้ายทางซ้าย
ขุดแห้งบ่ได้มันสิสับ
เอาติ
ต้องขุดแบบโยโย่
วีมันหอดแล้วเมียสู
ตัวเมีย
หุ่นน่ะ
น่ะเห็นไหม
เนี่ย
ตัวใหญ่
หูใหญ่กับตัวใหญ่
ลูกหายังได้ว่าได้ตัวเมีย
เออ
นี่อีกรูหนึ่งนี่
บ่เขาง่ายมีแต่ตัวเมียตัวผู้มัน สิมองเท่งหมดแล้วบ่ มันตรุย
นี่อีกรูหนึ่งนี่
<laughs> นั่นเด้นั่นแม่นบ่นั่น นั่นน่ะ
อันนี้ก็แมน
เปิดเบิ่งขนาดหน่อย
แมนจ้ะ
เออนั่น
มันก็อยู่ไม่ลึกเนาะ
มันเป็นขี้ดินทรายแหมเออเลิศอีหลี อ้าวอีนี่ก็ได้ เย้ว <laughs>
นี่อีกรูหนึ่ง
เออนั่นเห็นบ่
โอ้ตัวนี้ก็ตัวเมีย
นั่นเห็นไหม
พอดีกินเลยเนาะ
เออกำลังมันเลยทีเดียว
นี่รูหนึ่ง แล้วนี่รูหนึ่ง
มันแม่นบ่นี่ โอ้ยหัวนั่น
ก็สิออกเดินทางก็สิได้หลายเติบ
เอามันได้เต็มคูแดงนี่ติโอ้คูแดงบ่เนี่ยกระติกแดง
มีว่าตัวหนึ่งเด้อหลายตัว
ขุดไปขุดมาพ้อหูกบเบิ่งเนาะ
แล้ว
ไงกบไปจังซั่นแหม
พูดสามเทื่อก็ได้ล่ะ
เออ เนี่ย
เอาคือบ่มีหยัง
สองตัวแล้ว สองตัวแล้ว
มันก็เลยแตกสาว โอ๊ย ฝากมึงเลย
หูไหนหูใหญ่ใหญ่เนี่ยตัวนั้นก้อนนั่น มันสิกล้ามโค้งผมเออแบบนี้เลย
โอ้ยกึ่งกำอันขุดปูยางเนี่ย
โอ้วันนี้
ได้เขียดโม่สองตัวเหรอ คนค้าเดี๋ยวไม่กินปลากระป๋องบ้านได้เบิดกระป๋องซ้ำเห็นบ่นั่น
<laughs> ตดบ่ทันได้เหยซ้ำ
เออ
<laughs>
เอาอีแบกเขาไปอาบน้ำเนาะเขาย่างออกมาขุดเนาะ
ข้าวเดียวเมีย
พอขุดกลับไปอันมันอาบน้ำมันแล้วอยู่
พระเอกคุดปู
พระเอกจังได๋พ่อเขียนว่างันแตกสาวจวนจวน
ตาแตกแล้วเนาะ
เออ
พอยังวันนี้แม่
ตกใจเนาะโจ๊กเขาเป็นหนุ่มๆเนาะอุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่อยู่นะ
เออ
นั่นตัว
ตัวเมียแหละ
ฟังมันกับเมียพร้อม
เมียด้วยเห็นไหม อู้
เออ
มันดีบักคักเหลืองอุยหุย
มันเหลื่อมยุบๆไหมนี่
นี่
เออ
เบิ่งกระดองมันเหลื่อมยุบๆอยู่
เหลืองอุยหุยอยู่สู่
มีมาเขาว่าคนผู้ให้
หาหูแล้วเป็นหยัง
คนบ่ให้มักมันปะนะเอา
นี่รูหนึ่งนี่
สิขอบคุณหือแบบใดดี <laughs>
ขอบคุณพี่
บ่ได้ไปง่ายดอก
บ่
บอกเลยว่าจะเผาออก
มันได้เต็มคูพอดีส่วนสิได้ออกรถเที่ยนี่
ก็รถสิออกได้หลายเติบ
เออ
เด้อ ก็รถสิออกได้หลายเติบบางทีเด้อ
เด้อบ่นะ
เออได้เป็นอ้อมพุ่นเหรอ
เออ ว่าสิออกรถได้หลายเติบอีหลีแหล้ว
นั่นน่ะตื้นๆนึงแม่
ตัวเมียไหม
เต็มคูอาญะพุ่นแหล้ว
ก็รถสิออกกับว่านี่
ปูยังตื้นๆ
นี่รูหนึ่งนี่อันนี้
เรียนข้าวเดียวเมีย
คือจังขวยหนูแต่น้อย
รอยมัน
ไปแล้ว
ข้าวเดียว พี่หูนึง หูบักใหญ่หั่นล่ะ
นี่
นี่แหม่ขวยหนูซิ่งแน่น้อย
รูปีรูปีรู
แม่ว่าขวยหูหนูซิ่งว่ะ
พี่โซ่นี่เลย นี่
นี่รูหนึ่ง
นี่
แม่บักกระจกผู้ใดล่ะ
นี่ก็รูหนึ่ง
ตัวนั้นแล้วก็
เอาเลิศเลิศเลิศ
อุ้ยนั่นนั่นนั่นหูนั่นหูใหญ่อือนั่น
มึงหอกควายหนูสิง
ยังว่าคุตี แตกสาวอีกว่า
วีดบึ้มออกมา
อือ
อันนี้ก็ได้เขาก่อนกลับแม่
เออปองปอง
ว้าย
อ้านั่นดังแกะมานึง
โอ้อุตส่าห์ระวัง
ว่าเป็นหยัง
ถือกระดองมัน
ได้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 เห็นบ่
ป้าดหูนี่แม่นมารวมมาใหญ่คักแท้
หูไหน ว้าย หูบึ้งหูบึ้ง
หูบึ้งตัวนี้
<laughs>
หูหน่อย
อันนี้เขาเหยียบหูมันหรือเปล่านี่เนาะ
แม่น
มันต้องอยู่แถวนี้
แม่นแต่เคลียร์เอา
สมพอละแม่หูนั่นบ่อยู่ละแม่เมื่อคืนนี่
ตัวใหญ่นี่ ฮะ
เข้าผิดหู
<laughs> โอ้ย
นี่ได้โชคผู้ใหม่
มีไก่สู่
บ่ได้เห็นง่ายๆเด้อบรรยากาศแบบนี้สิบอกให้
มัว มึงกูน่ะ
ปกติคือรถนอนแล้วได้แม่
แต่ว่าผู้ปูเขาเจ้าจะตื่นมากเลย
แม่นตื้นมันตื้นแม่มันก็ข้าวเดียวได้
อีหลีตื่นเห็นบ่นั่น
ได้ล่ะ
ซับจกๆได้แล้วนี่แหม่3
ข้าวเดียวได้ก็
บาท
โชคนี่เด้
โชคความไม่โชค
คนไม่ไหวไม่ไหวแล้วพูดนั่นครับเจอคนนี้นะ
ละ3 บาท 3 บาทเนาะ
ลากก่อนค่ะลากเต็มพอ
เสียมันมีอันเดียวสิมันมีบ่เสียมอ่ะ
เออเสียมันมีอันเดียวเนาะ
บอกให้พี่บอกโจกให้
เสียมอยู่ข้างเม่นสองอัน
ไว้
ว้า
เอามาใส่ดิ
เพราะตัวนี้เสียมซื้อมาจากบ้านแพง
เออ
ที่
เอาขึ้นรถล้มพอรถ
ว่ามันอันเสียมมาตะขางเม่นโอ้ย
หน่อย ยังอยู่ข้างเนี้ยกะเจ้าของ
บ่เป็นหยังดอก
150
ยืมเพิ่นมาอันหาอยู่หากินได้อยู่มั้ง
ที่ประมาณไปนี่หกเกตมาเข้าบ้านดอกที่หกที่เกตก็สิไปหาพัก
เกรงใจเจ้าของเพิ่น
เอาจิ
แรมไปแต่เพราะได้ไปหาคนปู
ถ้าพักแล้วแบบนี้มันก็พอได้มีหม่องก้นปูดิ
เออ แม่น
แต่ถ้าเฮาไปพักอย่างนี้มีหม่องก้น
มึงเนี่ยข้าวเดียวไม่หน่อย
เห็นบ่เอ้ย
แบบ
เห็นบ่นี่เหลืองอุ้ยๆไอ้ไห้
โศกไหม
นี่อยู่นี่มันต้องมีแท้ละนี่
กูเห็นนางจากหูเนี่ยสาวเต็มมันน่ะ
บ่ตอนไหน
<laughs>
รถมันเหยียบ
แต่ลงมานี่หัวกันเห็นหูเดียวนี่แหละ
มันต้อง แถวๆนี้
เนาะ
อืม
อยู่
น่าจะรู้
หูนั่นมีแต่โกบน้อยเขียดน้อยนะ
ห้องนี่
นี่
ได้ยินแต่เสียง
นี่
เอาแต่นี่ฮะแต่หูให้เฮาแบบน่ากลัวเด้
คนว่าหูจักเนาะ
จ้าเอดองโดนมา
จะลงกรีดอีก
นี่เด้อหูหนึ่งเด้อนี่หนู
ยังมันนี่
ขึ้นรถจิ
คุยรถยังรถ
บ่กินดอกโอ้ตัวใหญ่ของนางอยู่ พู้นน่ะ
โอ้ย อันนี้ก็คือเรียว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 อีหลีนะคะพี่น้องคะนะคะ
<laughs>
แต่มีแต่คนน่ะกับวิ่งผู้ใดถืออันนี้เห็นได้เนาะสูคนไก่มาได้กันโง่ขึ้นมาคือกันอยู่
นี่เธอ
เนาะ โอ้ยก็บ่มีน้ำจิตน้ำใจเลยแม่เอา
เออ
ระวังหน้าผาก
ฮือห่อออกเด้อ
อยู่ดากอีกลูกหูหนึ่ง
เออนั่น
พี่น้อยแรงน้ำใจให้
เอาไปสีม่วนๆซะบัดหนึ่ง ปาดเพีย ฮู้บักใหญ่
โอ้ย
โชค
ใหญ่หลายบ่
ใหญ่บักคัก
ข้าวเดียวข้าวเดียว
พี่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 
โอ้ยเอิ้นดังหลายเอิ้นดังหลาย
เลือดคัก
นี่
จีโอ้ยเขาก็เลยตุย
ปูมันสิตื่น ปูมันสิตื่นแม่
อืม
เอาหูใหญ่
ไอ้คอนเทนต์ก่อนนะจักอันก่อนนะ
หืม
นี่หูหนึ่งนี่หูหนึ่ง
เออ
นี่หูหนึ่งนี่หูหนึ่ง
พี่พี่มาพี่มาพี่
ไม่ได้เอาเสียมาให้
จิคานเฝ้าเร็วๆโอ้ยมีหอดจิคานเฝ้า
เอานี่ก้นเอา
เอาคนเอาไป
ป้าหู
เออ
อีกหูหนึ่งหูใหญ่ๆ
นี่ยังไงนี่ นี่หูนี่ก็อยู่นี่ใหม่ๆอยู่
หูใหญ่หน่อยยังไงเลยดิ
ตามติดค่ะตามติดค่ะ
เนาะปาด
ตามติด
เย็ดเคเย็ดเค
เห็นบ่นั่นซับข้าวเดียว
เอาป้าเบิ่งข้าวเดี๋ยวได้หลายตัวนี่สู้อันนั้นหูหนูตัวนั้นน่ะ
อุ้ยคุณหนูแม่นี่ คุณหนูไปหมก
ไซลาอยู่ไซลา
นี่
<laughs> ฮี
นี่
ตีน
พี่อีกคู่หนึ่ง
ตีน สุดซับตีนได้ป่ะดิ
อันนี้หูอย่างเนี่ย
สับปะรดมันยังเต็มคู่ไว้ถ้าเอาตีนไปแล้วมันล่ะ
ระวังเด้อน้ำผักเด้อ
<laughs>
ไปข้าวเดียวนี่มึงเนี่ย
บ่กล้ากินเด้อ ยี่หลี เตรียม
เดี๋ยวพ่อออมเหรอ
บอกว่ามาจะฝ่าออกแม่ บอกว่าอันให้กับปู
นั่น
บอมันเผาเพิ่นกับพันออกตอนนี้พันโคกมึงเนี่ยป้ามึง
ฮอดแล้วเห็นบ่ฮอดแล้ว
อู้เหลื่อมยุบๆมึง
สาม
มึงเนี่ย
อยู่ติล่ะ
สามเจาะหนึ่ง
มันอีหลีเด้
นี่แม่นบ้านน่ะ
อีหลีมันอีหลี
ข้าวเดียวข้าวเดียว
ขัวเนาะมาเล่นเนาะ
ช่วงเขาออมเนาะบ่ต้องเฮ็ดดอก
ขัวจำกระดอก
ไปเอาหูใหญ่พุ่นแหมเฮ้ย
อีนี่ก็ถืออันนี้อ้อม
แม่มันเป็นขี้ดินทรายแหม
ยังมาตั้งกันทำไม
ออมออม
Thank you.
น้องงัวก็เอาไปไว้ก่อนนี้น้องงัวก็ได้โอ้ยจะเป็นจังดอก
โอ้ เนาะสู่
ปลาหาผงใหญ่แฮงแท้
โอ๊ย
บ่แม่น 14โตพุ่นติอยู่ในหั่นน่ะ
เอารุ่นหูเหนียว โอ้โห
โอ้เบอร์หลายแม่
กะจิโพดโพบักโม่บักเตียง
ผงใหญ่โคกกันน่ะ
คนทราบตูนบ่
แต่ละแต้ม
ว้ายยังเป็นซั่นวะ
โอ๊ย
เอาบ่แม่นติ
แล่ซะก่อน เปิดกันแล่ซะก่อนได้ดิ
คือผงไงแต่แต้มมันแม่นอยู่บ่ละแต้ม
ยังไงมันแม่นบ่คือหยังไปหนางซั่น
พุ่นว้าย
เออนั่นล่ะไป
ร้อยตัวร้อยตัว
เห็นหูฟังทางนี้แหละหูบักใหญ่หนึง
นี่นี่
ใช่ล่ะ
ตาดีดี
นี่แม่นวะนี่
เออ
บ่เลอะเทอะเลย
ว้า
เอาละค่ะพี่น้องโอ๊ยจะเป็นมวน สำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมค่ะพี่น้องนะคะอย่าลืมไปพอกันอยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะคะเย็นนี้เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
คลิปแรกจบแล้วสวัสดีคลิปสองค่ะ